เวลาตัดผมนะคะ ถ้าเป็นผมบ๊อบครูจะชอบตัดข้างหลังก่อนนะคะ ตัดหาความยาวก่อน แต่ถ้าเป็นผมยาวครูจะตัดข้างหน้าก่อน เอาง่าย ๆว่าตั้งแต่ยาวจนถึงผมบ๊อบอะค่ะพี่นะคะ แค่ผมบ๊อบเท่านั้นนะคะ ครูจะตัดข้างหลังก่อนทำไมถึงบอกว่าให้ตัดบ๊อบข้างหลังก่อน หาความยาวข้างหลังก่อนกรอบบ๊อบใช่ไหมคะ เพราะข้างหน้าเขาอาจจะเทก็ได้ค่ะ เขาอาจจะเทมากเทน้อยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าผมยาวใช่ไหมคะ กรอบหน้าสำคัญค่ะ หาความยาวข้างหน้าก่อน หากรอบทรงให้เรียบร้อยก่อน เมื่อได้ความยาวและกรอบทรงด้านหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้างหน้านั้นค่ะ มันจะเป็นตัวบอกเองว่ากรอบทรงด้านหลังจะเป็นตัว U หรือตัว V เข้าใจไหมคะ โดยที่เราก็ไม่ต้องถามลูกค้า มันจะทำให้น้องดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นคลาสเรียนออนไลน์นะ วันละ 1 ชั่วโมง เป็นเวลาเดือนกว่าๆนะคะ 40 ชั่วโมง ครูการันตี น้องต้องตัดผมเป็นแน่นอน